เบาด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะ
เคลื่อนย้ายง่าย
คุณตอนนั้นคุณสงสัยว่า ถอดยังไง
ล้อ
มาเดี๋ยวผมถอดให้ดูคุณจับนะ วิธีถอดง่ายๆนี่นะฮะก็คือปลดตรงนี้ออกมา นี่นะ
อืม
เนี่ยแค่นี้
น็อตออก
คุณดึงขึ้น เดี๋ยวนะยังไม่หลุดเดี๋ยวนะเอาออกนิดนึง เดี๋ยวนะมันจะมีเขี้ยว
เบรกก็พี่ติดเบรก พี่คลายเบรกนิดนึง
เดี๋ยวนะ
ให้ตัว
ตัวนี้
ใช่
โอเค
เรียบร้อย
เดี๋ยวนะเอาวางลงดีๆ
ออกแล้ว
ส่วนใหญ่เสือหมอบเขาจะวางอย่างเงี้ย เห็นไหม
แล้วถามว่าถ้าเป็นรถยนต์จะใส่ยังไง
ก็ใส่แหลกส่วนใหญ่เขาใส่แหลก
ได้
มันพับไม่ได้
นี่จะถอดล้อหลัง
เราต้องถอดล้อหลัง
ถอดล้อหลังปุ๊บ
ไอ้นี่ไอ้ล้อหน้ายังไม่ค่อยสงสัยแต่ล้อหลังเนี่ย
นี่ไง
ถ้าถอดแล้วเกียร์เกออะไร
ถอดได้เกียร์ก็ถอดได้
เหรอ
ล้อหลัง
ใช่
ก็ง่ายครับไม่ได้ยากอะไร
แล้วเวลาประกอบอ่ะ
เดี๋ยวให้เขาดูนะเดี๋ยวเขาถอดให้ดู
ไม่ อ๋อถ่ายไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่าย
ล้อหลัง
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดสมมติมีแหลกก็จะอย่างนี้แหละแล้วก็เสียบแหลก
ล้อหลังแนะนำให้กดเกียร์ไปเกียร์ต่ำสุดเลยนะครับ
ล้อหลังไม่ต้องถอด นี่กดไปที่เกียร์ต่ำสุด
ประมาณนี้ไม่เป็นไรพี่
อือฮึ
กดที่ต่ำสุดแล้วนะทีเนี้ย ถอดแบบ ถอดแบบล้อหน้าเลยครับคลายออกนะครับ
อือฮึ
ขันน็อตออก
จะหมุนขันน็อตออก
ใช่ครับเอาฟรีๆสบายๆประมาณนี้นะ เอาก้ามเบรกออกนิดนึงตัวนี้จะเป็นคลายเบรกพี่ลองสังเกตนะถ้าเรา
ก้ามเบรก
อ่าฮะ
เอาออกปุ๊บเบรกมันจะคลายนิดนึงนะครับเรายกออกได้เลย
อ่าฮะ
ดูแล้วอย่างนี้นะ
นะโซ่มอยู่แล้ว
อ่า
ใช่แต่ว่าทุกคนกลัวกันตอนใส่นะครับใส่เนี่ยก็ง่าย
ใช่
เนี่ยตั้งไว้หลังเบาะได้แล้ว
ๆจะเป็นโซ่ 2อันใช่ไหมพี่เห็นว่ามันมีโซ่2เส้นตรงเนี้ย
อืม อืม อ่าฮะ
เราเอาเข้าตรงกลางเลยนะครับถ้าพี่สังเกตทางนี้ปุ๊บเอาเข้าตรงกลางเห็นไหมเข้าตรงกลางแล้ว
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็เอาโซ่
ไปเกี่ยว
ไปใส่
ใช่อันเล็กสุดที่เรา
เฟืองเล็กสุด
อันบน
กดไว้
อันบนนี้นะอ่าฮะ
ใช่ครับใช่ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับขัน
อ๋อ
ง่ายกว่าล้อหน้าอีก
ให้แน่น ใช่ครับขันให้แน่น
อ๋อให้เข้าตรงนี้แล้วก็วางลงเลยแล้วมันจะไอ้ตรงนี้มันจะเข้าเอง
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับเรียบร้อยปึ๊บ
เนี่ยเอาขึ้นรถยนต์ได้ละก็คือใส่เบาะหลัง
อืม อืม
ใช่ครับทีนี้ก็
ได้เลยส่วนใหญ่ก็ทำอย่างนี้
เรียบร้อยแล้วครับพี่
อ๋อ
ประมาณนี้ถ้าทำเป็นก็ง่ายครับ
นะแล้วก็ล้อหน้า
อ่าฮะไม่ผมไปปั่น20นิ้วเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ถอดเงี้ย
ล้อหน้าต่อ
ใช่ครับ
เวลาเขาจะปั่นก็เอาล้อมาเอ๊ะเขาปั่นได้ไง
ใช่
อันนี้ผมใช่ผมจะชอบเอาเท้าเนี่ยแตะ
ล้อหน้ามันจะมีอยู่แล้ว
ดันนะ
ด้านนี้เพื่อไม่ให้มันตามนะครับเราก็ หมุนแล้วก็ล็อกปึ๊บแค่นี้ครับเสร็จแล้ว
เห็นมันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่แล้ว
ใช่ครับเรียบร้อย
แล้วก็เบรกจบ
หมุนเบรกเข้าอืม
ใช่ครับถ้าเบรกติดนิดนึงเราก็ปรับเบรกนิดนึงนะครับ โอเค
ตัวนี้เป็นตัวปรับเบรก
ได้ละใช่
ใช่ครับ ประมาณนี้เรียบร้อยครับก็ง่ายเห็นไหมครับ
เห็นไหม ง่ายไหม
ขึ้นลงก็จะง่าย
อืม
บางทีคิดว่าเฮ้ยมันยากจริงๆมันง่ายมากนะ กี่นาทีเมื่อกี้2 ล้อ
อ๋อถ้าคนทำเร็วก็เหมือนกับเราพับจักรยานใช่ครับแป๊บเดียว
ใช่โอ้เร็วกว่าจักรยานพับอีกนะ
เดี๋ยวนี้พอพับเป็นแล้วแป๊บเดียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ใช่ครับ
เรียบเลย แต่มันเหนื่อยตอนยกขึ้นรถ
แต่ถ้าพวกนี้เบาๆก็จะ เบา เบาสบายกว่าครับ
ถ้าดูอย่างเมื่อกี้ถ้าถอดล้อสองล้ออะไรตัวนี้เบาเนี่ยโหวางนอนได้สบาย
ใช่
ผู้หญิงยกได้สบายเลยผู้ชายไม่
แล้ว
ก็โอเค
มันดีก็ปั่นสบายด้วยที่ต่างจังหวัดนู่นนี่นั่นปั่นข้ามจังหวัดพวกนี้จะสนุกกว่า
อ่าฮะ
ปั่นในสวนปั่นริมทะเลอย่างเงี้ยพวกนี้สนุกกว่า
เนาะ
ใช่ครับ
ไง โอเคนะ
อืม
ไปเดี๋ยวขากลับนี่เรากลับเราเสร็จปุ๊บไปถึงแยกแล้วเราก็ตัดเลยเข้าขึ้นฟุตบาทเลยใช่ป่ะ
คันนี้ก็จะเป็น
โอ้โห
รถ TT ครับผม Time Trial
ผมจะเอาแบบ ขวัญใจของผม คือผมชอบยี่ห้อนี้
แต่
นะ ผมชอบยี่ห้อนี้แต่คุณน่ะ
แฮนด์ต่ำกว่า
ลองดูนะคืออันนี้เป็นขวัญใจผมอยู่แล้วเป็นขี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะ ไปลองสักนิดนึง ไปถึงจบไป feel คนละแบบนะ ผมว่าคันนี้ขับสบายกว่าไง อ๋อเนี่ยด้วยความที่ตัวเนี้ย
บอกมันต่ำกว่า
ฮะ
บอกต่ำแค่
ตัวนี้ตัว stem ตัวอะไรหลายๆอย่างเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ ไซส์ 50ป่ะ
ใช่ใช่
50เท่ากับตัวนั้นเหรอ
ใกล้กันใกล้กันเนี่ย
ทำไมดูแฮนด์ต่ำกว่า
ตัวนี้ไงตัวแฮนด์ที่ต่างกัน
อ่า
นะ แต่ตัวเนี้ยรู้สึกจะสบายนะจริงๆขี่สบายจริง อย่างที่เขาบอกแหละ
อ่า
เนี่ยเพราะว่าด้วยตัวที่ตัวนี้มันยาวกว่าเห็นไหม stem ยาวกว่าแล้วก็ตัวแฮนด์เนี่ย มันสูงกว่า ตัวนี้มันต่ำกว่านะ เกียร์ก็นิ่มกว่านะ นิ่มเยอะเลย
นี่เวลาเขาเกียร์มันกระตุก นี่ก็นิ่มนะ
อย่างเงี้ย ผมว่านะถ้ามีเวลาปั่นรอบใหญ่สบายเลยนะ
อ่า
ปั่นเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อันนี้ก็นิ่มนะ
ชั่วโมงหนึ่งน่าจะมีนะ รอบใหญ่
บอกเลยถ้าเป็นเสือหมอบได้รอบใหญ่ แต่ถ้าเป็น20 นิ้วรอบใหญ่คิดหนัก
ก็ต้องลองมาดู
คิดหนักเลย <laughs> ไม่ถึงคิดหนักอ่ะ ของเราก็ได้ คันนี้ก็นิ่มนะจริง
ฮะ
ๆนิ่มเหมือนกัน เยอะ
คันนู้นจะก้มมากกว่าหน่อยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าทั้งเบาะทั้งแฮนด์มันต่ำ แต่ก็นิ่มนะคันนี้ก็นิ่มนิ่ม นิ่มเหมือนกัน
โอ้โห
นี่ปั่นมา10 รอบแล้วใช่ไหมเนี่ย
สองรอบ ลองเปลี่ยนดูก็โอเคนะ
อ๋อสลับคัน
ถือว่าโอเคนะฮะ
feel เป็นไงพี่สลับคันแตกต่างกันไหม
ฮะคันนี้จะสบายกว่าจริงๆ
จริงครับ
สำหรับพี่หน่วงอนุสบายพี่ว่าคันนี้ก็นิ่มนะ
คันนี้สบายกว่าใช่
ตัวลองความเร็วดูแต่ว่า สลับกันพอนี่แฮนด์ต่ำ
อ่า
แฮนด์ต่ำเบาะต่ำก็เลย
อันนี้ช่วงแฮนด์จะสูงกว่าหน่อย
สายมันจะคนละสายกันพี่
นะ นี่จอดนี้นะ จะได้ไม่ล้ม
ได้พี่ครับ
ปั่นรอบใหญ่ก็ได้
จอดพิง พิงฮะ จอดจริงๆอ่ะ
จริงปะ
จริง
ไหนลองดูซิว่า
มันถ้ามันได้ความเร็วอย่างนี้นะ
กี่กิโลนะ
ใหญ่มันจะคนละเรื่องกันเลยแหละ
มันได้อยู่
ก็คือตรงนี้ระยะทางทั้งหมด 2.30 กิโลเอ้ยมันยังไม่อัปเดตเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะ มันควรจะเป็น3นะฮะ
แล้ว feel ตอนแรกปั่นเสือหมอบเนี่ย มันเลยยังติด feel ปั่น20 นิ้วอยู่
อ่า
20 นิ้วเนี่ยพอถ้า
มันจะสายเยอะกันหน่อย
ขึ้นมา10 กิโลอะไรเนี่ยโอเคมันยังพอเริ่มได้แล้ว
ครับ ครับ
แต่23 กิโลเนี่ยโอ้โหไม่คงคิดว่าไม่ไหว
ครับพวกนี้มันจะปั่นง่ายกว่าใช่ไหม
อ่าอันนี้
มันจะ ถีบทีหนึ่งไปได้ไกลกว่า
เบากว่า
ถูกต้อง
ไปได้ไกลกว่าใช่
ที่คนเขาเลือกเลยบอกว่ามันจะมาจบที่เสือหมอบกันซะมากกว่าเพราะว่าอย่างนี้แหละพี่บางทีคนเขากลัวเลยไปเป็นไฮบริดใช่ป่ะ
อืม อืม
ใช่ใช่
พอกลัวไฮบริดปุ๊บไปเสียไฮบริดก่อนแล้วค่อยมาเสียที่เสือหมอบอีกทีหนึ่ง
อ่า อืม
ซึ่งถ้าเราตัดสินใจได้เนี่ยเราไปเอาหมอบเลยประมาณเนี้ยมันจะ
อืม
จบ
จบกว่าเอาไว้ขึ้นรถได้ไปต่างจังหวัดได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เบาด้วย
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวนะ
เคลื่อนย้ายง่าย
คุณตอนนั้นคุณสงสัยว่า ถอดยังไง
ล้ออ่า
มาเดี๋ยวผมถอดให้ดูคุณจับนะ